สวัสดีครับทุกคนครับน้องจิวบอกว่าสามแพ็คจาก หนึ่งหมื่นหกพัน ทองนะครับเปิดแล้วดวงดีเหลือประมาณเนี้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กว่าทองนะครับผมปัจจุบันนะนะดวงดีขนาดนั้นเชียวเหรอจาก หมื่นหกพัน นะเปิดไปสามแพ็คนะฮะครั้งแรกแตกสามก็ยังมีวาซัน <laughs> วาซันนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับเอ่อทีมตอนนี้นะครับป้าบเข้าไปเดี๋ยวขอดูทีมหลักนี่ป่ะเออสามแพ็คล่าสุดก็จะมีแพ็คเนี่ยโชไทม์ซาลิบากุนเด้ใช่ไหมแล้วก็มีแพ็คบาซินนะครับโรเบโตคาร์ลอสคาฟูโรนัลดินโญ่มีด้วยไหมได้มาด้วยไหมโรนัลดินโญ่ไม่เห็นอ่ะอาจจะหยุดอาจจะไม่ได้เปิดแบบจนได้ครบทั้งสามตัวแต่โชไทม์โชไทม์ skill ใหม่นี่น่าจะครบหรือเปล่าสามตัวนี่ฮะปุ๊บอ๋อบอลไปเด้ไม่ได้นะครับ แล้วก็แพ็คก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นแพ็คอะไรผมจำไม่ได้แล้วสรุปว่าถ้าน้องบอกว่าจาก หนึ่งหมื่นหกพัน ทองนะครับเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ทองนี่คือเปิดไปไม่เท่าไหร่นะครับอ่า สองสาม แพ็คล่าสุดนะครับและตอนนี้เนี่ยจัดต่อแพ็คนี้ฮะ European Club Midfielders ครับผมถ้าเกิดผมเกลือมานี่คือฮาเลยนะ <laughs> ถ้าผมเกลือมานี่คือฮาเลยนะเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์แรกก่อนแล้วก็คือฮวนเซบาสเตียนเวรอนนะครับพี่กบนะฮะ <laughs> เวรอนถ้าใช้โค้ชบางคนไปหนึ่งร้อยห้านะครับแล้วก็เป้าหมายเบอร์สองเป็นมาโกลอยส์ครับอ่าเดี๋ยวดูว่าจะยังดวงดีอยู่หรือเปล่านะครับผมเมื่อมาอยู่ที่ผมนะครับ <laughs> ใช่ดีเดิมไม่ดีเดิมที่เคยเปิดดวงดีๆในภาคที่แล้วอ่ะนะครับอ่ะลองดูครับมา โอ้ยมือสั่น อย่าให้อายเขานะลูกไป ฮึบแตกเลยว่ะโอ้โห โห โหโห โห มาแล้วหนึ่งตัว เสื้อเหลืองๆมาก็ ไร โอ้โห เฮ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่องไอดีนี้เอาเรื่อง เฮ้ยทีแรกแตกเลยว่าเหลืองๆมาโอ้โหเราไม่ค่อยเห็นแบบ เปิดแพ็คแล้วได้นักเตะใส่เสื้อชุดเหลืองๆแบบนี้นะครับผมเอ่อพวก partner ของ eFootball ก็ไม่ค่อยมีชุดเหลืองเท่าไหร่นะครับโอ้แปลกตาดีนะเอ้ยมาก็ลอยส์มาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออมีน้องมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับบอกว่าเวลาเปิดได้ Epic หรือ Showtime แบบนี้ใช่ไหมเออเปิดได้ Showtime สมมติกด selection view ปุ๊บนะครับแล้วกด select standard ใช่ป่ะต้องกด select standard ด้วยนะปุ๊บมันจะติ๊กเฉพาะการ์ด standard แล้วกดขายกด release เนี่ยกดเคลียร์นะครับแต่น้องบอกว่า Showtime หายไปตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าสาเหตุมันเกมมันบั๊กหรือไงถ้าเรากด select standard ปุ๊บแล้วเราไปกดเพิ่มเนี่ยมันก็จะไปกลายขายเพิ่มด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังนะมันไม่ได้ล็อกให้เรานะเนี่ยมันไม่ได้ล็อกให้เรานะอ่าเรากด selection view ปุ๊บอ่ากด select standard ซ้ายมือปุ๊บมันจะเลือกเฉพาะ standard แต่อย่าไปเผลอกด epic หรือ Showtime เพิ่มนะฮะเราขายปุ๊บขาย Showtime เลยนะครับเออการป้องกันนะฮะก็คือกดล็อกไว้เลยครับตัวสำคัญตัว ผมทำเป็นสัญชาตญาณเลยอ่ะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเปิดแพ็คเป็นประจำนะครับเวลาผมเปิดได้ Showtime Epic แล้วเนี่ยตัวไหนสำคัญนะครับเรากดล็อกไปเลยนะครับให้เป็นให้เป็นสัญชาตญาณไปเลยนะครับเวลาเราจะกดขายนะสมมุติว่า selection view อย่างนี้กดขายปุ๊บเอ่อแล้วก็กด release เนี่ยมันจะขึ้นว่านักเตะถูกล็อกอยู่นะครับก็คือตัวสำคัญเราล็อกอยู่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นระวังพลาดด้วยนะเข้าใจว่าน้องที่คอมเมนต์ถามน่าจะน่าจะพลาดเหมือนกันนะครับกรณีนี้นะเออโอเคฮะก็ไม่รู้ว่าถ้ามั่นใจว่าตัวเองไม่ได้กดนะครับผมก็ไม่ส่งเรื่องไปทางทางพี่โคก็ไม่แน่ใจว่าจะแก้ถ้าเกิดเราไม่มีหลักฐานมีอะไรนะถึงมีหลักฐานก็เถอะนะครับโอเคฮะไปหนึ่งตัวนะครับผมเป้าหมายของเราอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเข้าไปดูนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่ My Team ตรงนี้นะครับที่เราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะว่ามีดอทมุนมานะครับเราฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับตรง club team ตรงเนี้ยยุโรปนะครับแล้วก็ other ตรงเนี้ยมันจะมีดอทมุนมาให้เลือกใช่ปะปุ๊บนะเราฟิลเตอร์ปุ๊บนี่มันก็จะเป็นการฟิลเตอร์มาโก้รอยส์กับคากาวะแค่นั้นเองตอนนี้มีมาโก้รอยส์กับคากาวะที่เพิ่มมาสองคนนะครับผมใช่ปะเดี๋ยวข้างนอกอ่ะมันจะปรับแบบใส่โลโก้ดอทมุนไม่ได้นะครับไม่มีนะ โอเคไปทีแรกก็แตกเลยนะครับแต่จิวบอกว่าอยากได้เวรอนฮะเวรอนนะครับผมขอร้อยห้าตัวหนึ่งพี่ถ้าเวรอนอีกทีหนึ่งมานี่คือแบบโคตรสุดเลยนะ โคตรสุดขอซูฮกเลยนะครับผมมาขอเวรอนหน่อยนะครับ ฮึบ ไม่หนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทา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 อันนี้เทาอันนี้เทา เทาไปก่อน เทาไปก่อนเทาไปก่อน ไม่มีเปลี่ยนสีด้วย อีกกรณีนึงก็คือบางคนกลัวเหมือนกันนะฮะว่าทีแรกแตกนี่บางคนหยุดเลยนะเพราะว่ากลัวว่าตัวที่สองจะจะไปลึกนะครับผมแต่เราเดี๋ยวเราลองอีกสัก สามสี่ รอบไม่น่าจะลึกนะผมว่าไม่น่าจะลึกนะดีนี้น่าจะดวงดีนะถ้าประวัติศาสตร์มันดีนะครับผมรอบต่อไปมันก็ต้องมาบ้างละรอบนี้แหละมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว เขียว เขียวเปลี่ยนสีไหม ลุ้นเปลี่ยนสีหน่อยจ้า เสื้อขาวไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเปลี่ยนสีเลยว่าแพทใหม่อ่ะ อือฮือ คุสไมเนอร์ สามครั้งผ่านไปบางคนอาจจะคิดว่าน่าจะหยุดตั้งแต่จุ่มแรกนะฮะอย่าลืมว่าเป้าหมายของเราคือเวรอนเวรอนนะครับเวรอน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 ฮวนเวรอนมาขอรอบนี้แหละครับไป ฮึบฮึบโอ้เขียว เปลี่ยนสีหน่อยดิ เปลี่ยนสีให้ชื่นใจหน่อยดิ ไม่เปลี่ยนว่ะ English League อืม มอร์แมดคูรุส ไม่เปลี่ยนให้เราอะไม่เปลี่ยนให้เรากี่รอบแล้ววะอย่านะเว้ยอย่าอย่าไปไกลนะเว้ยอย่าไปไกลนะเว้ยรอบแรกแตกรอบที่สองมันต้องไม่ไกลเกินไปนะเว้ยอันนี้เท่ากับเท่ากับแพ็คนี้แล้วนะแพ็คนี้เนี่ยเหลือหนึ่งร้อยสิบตัวนะครับแต่ได้ไปสองตัวแล้วของเราเนี่ยเหลือหนึ่งร้อยสิบตัวนะครับแต่ว่าเราได้ไปแค่หนึ่งตัวแพ็คละสองตัวกำลังดี ขออีกตัวหนึ่งพอ ปึ๊บ ขออีกตัวหนึ่งครับ ฮึบโอ้โห เขียว ไม่มาว่ะ แต่ก็เลเซอร์มาตลอดทุกตานะ เปลี่ยนสีหน่อยดิ ที่เดี๋ยวนี้ลุ้นเปลี่ยนสียากแล้วว่ะ อือหือ ไบเยอร์เลเวอร์คูเซ่น เนี่ยพาราซิออสอะพาราซิออสนี่เป็นนักเตะที่เฮ้ยใช่ตัวที่ผมทำคลิปบอลข่าวไปเมื่อวานป่ะวะ <laughs> ชื่อเหมือนกันเลย <coughs> ตอนนี้เหลือร้อยตัวแล้วครับทุกคนท่าทางไม่ค่อยดีแล้วสิท่าทางไม่ค่อยดีแล้วสิขออีกตัวหนึ่งนะขออีกตัวหนึ่งกำลังดีนะจ๊ะ ขออีกตัวหนึ่งนะจ๊ะหนึ่งสองสามตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเวลอน เวลอนนะครับเฮ้ย มันเหมือนจะสีเขียว โอ้ ออร่ามาเหมือนจะสีเขียวทุกคนเอ้ย แล้วก็แวบกลับไปเป็นสีน้ำเงิน อือ อย่าให้อายเขาเว้ย อย่าให้เสียชื่อโอ้โหทีแรกมาอย่างไวเลยทำแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะโอ้โหอะไรวะเหลือ ห้าพัน ทองที่ทรงคุณค่าครับต้องมาสักตัวหนึ่งเถอะต้องมาสักตัวหนึ่งเถอะน้องบอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ได้กำไรมาเยอะแล้วจะมาจะมาอายในตอนฝีมือผมไม่ได้นะ จะมาดวงตกที่ฝีมือเราไม่ได้นะเว้ย โอ้โห ไม่นะไม่นะไม่นะ เออเลเซอร์มา เฮ้ยเสื้อฟ้านั่นน่ะไวรอนแหม นึกว่าอินซีฟ้าขาวลาซิโอ ซุปเปอร์บ็อก เพื่อ อะไรวะ ฟาบิโอวิโอล่าอ้าว เขาไม่อยู่อาร์เซนอลแล้วเหรอ <laughs> ตกข่าว <laughs> เหลือแปดสิบตัวในตู้ครับทุกคนมีอะไรล้างเกลือเนี่ยวะ มีอะไรให้ล้างเกลือเนี่ยวะไม่มีเลยเหรอเปิดข้างนอกบ้างครับเปิดข้างนอกบ้าง ขอเวลอนอีกตัวเดียวนะครับ ไป ฮึบโอ้โห ไม่น่าเลยไม่น่าตกหลุมเลย รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ รู้งี้หยุดตั้งแต่ทีแรก รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ มีบางท่านคอมเมนต์บอกว่า แพ็คเนี้ยมันก็มันมัน มันเก่งขนาดถึงจะต้องเหมาตู้เลยเหรอครับ แต่บางคนสถานการณ์มันไม่เหมือนกันนะสถานการณ์บอกว่าเปิดไป สามสี่ จุ่มแล้วมันไม่ได้มันก็เสียดายนะมันก็ไปต่อไปต่อเรื่อยๆจนรู้ตัวอีกทีนึงคือไปลึกไปก้นก้นก้นตู้แล้วนะครับโอ้โหเหลือเจ็ดสิบตัวว่ะขอสักตัวเถอะนะก็ยังดีนะอย่าไปไกลกว่านี้นะขอสักตัวนึงเถอะขอสักตัวนึงเอาคากาวะก็ได้เอา ขอสักตัวนึงเถอะนะขอสักตัวนึงเถอะคากาวะก็ได้ ขออีกตัวนึง เฮ้ย ไม่นะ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  ดวงเราไม่ใช่แบบนี้ อะไรวะ เปิดจุ่มแรกก็หล่อแล้ว จุ่มแรกก็ลังหล่อเลย โอ้ยก็น้องบอกเอาสองตัวเอาเวลอนน่ะจะทำไงล่ะครับอืมขอเวลอนหน่อยจ้าเวลอนเล่เข้ามา เวลอนนะครับ เวรอนอินซีฟ้าขาวชุดแชมป์เกาโชซูริอาสกูเตโต Welcome to Anfield มา ฮึบโอ้โหมันเทารัวๆเอ้ยทอง ข้างในทองโอเค ตัวนี้แหละ เวรอน โอ้สีเหลืองสีทองมาสีเดียวกันเลยว่ะ เอาพระเจ้าคุณลุนช่องครับโอ้โห เฮ้ยคากาวะ คากาวะบอกว่าพี่เอาร้อยไปแล้วผมต้องมาด้วยแล้วกันนะครับชินจิคากาวะ โอ้แต่เวลอนไม่ได้อะ ไงดีวะ รอแป๊บหนึ่งนะ น้องบอกว่าไปเลยครับพี่จัดไป <laughs> จะได้ครบสามตัวไหมเนาะอีก สองพัน ทองครับอีกสองรอบนะครับไปเลยพี่อย่าได้ถอยเหลือห้าสิบตัวในตู้ครับแล้วเหลือ epic หนึ่งตัวก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเปิดครั้งนี้นะครับผมใช่ปะเพราะเปิดทีละสิบนะครับไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮวนเวลอนมาให้ผมหน่อยนะครับจบแบบสวยๆปิ๊ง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 โอ้โห ขออีกตัวหนึ่งเถอะ เลเซอร์ไม่มา เลเซอร์ไม่มาเลเซอร์ไม่มีครับ อะฮือ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อย ครับผมสอยดาวดึงขออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเท่านั้น เวรอนเป้าหมายของเราเหมือนเกมมันรู้ว่าเราอยากได้ตัวไหนเวรอนมาเลยครับพี่ สวยๆเลยเออโอ้โหนึกว่าไม่ได้ เจ็บแต่จบเอาดิอะแต่ไม่เจ็บแต่ไม่ไม่ถึงกับล้างตู้ไม่ถึงกับก้นตู้มากอะกำลังดีอะเอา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  ฮวนเวรอนฮวนซิบเตียนเวรอนพี่โล้นของเราครับอย่างเท่เลยฮะนี่โอ้โหโมเดล โล้นจ่าป่านาโกะเลยครับอืมจริงๆหน้าเขาเท่มากนะครับโล้นๆแล้วมีเขามีหนวดเงี้ยนะ เท่เอานี่ตอนอยู่ลุกตอนอยู่ลาซิโอนะครับ นี่ ตอนเล่น Winning นี่เห็นเด่นชัดเลยนะครับ เวลาแบบอยู่ในสนามอ่ะแล้วก็แถมอีไอแถมการ์ดไฮไลท์มาอีกหนึ่งตัวเหลือทองไว้สบายใจสี่ร้อยทอง <laughs> เอาก็ดีกว่าดีกว่าได้ไม่ครบนะครับผมใช่ป่ะ เหลือสามสิบตัวในตู้นะครับได้มาครบเลยโอเคจริงๆเป้าหมายก็คือเวลอนตัวเดียวนะเนี่ย <laughs> แล้วมันเหมือนรู้ว่ามาตัวตัวตัวท้ายเลยนะครับคือบางคนอาจจะคิดว่าเออได้มาโก้ร้อยตั้งแต่ทีแรกก็คือจบนะฮะก็คือหยุดเลยนะครับถ้าถ้าเป้าหมายแบบนั้นก็คงต้องหยุดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะถ้าเปลี่ยนเป็นเวลอนแล้วก็หยุดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ป่ะเฮ้ยอ่ะโอเคครับสู้ๆกันต่อไปครับใครยังไม่เปิดก็ขอให้โชคดีนะครับส่วนคลิปรีวิวติดตามรับชมได้ในช่อง bomzaghi4 review นะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับช่องลูกชายด้วยนะ flintzaghi channel นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to